ครับวันนี้นะครับผม ได้ใช้มือถือนะครับ ถ่ายภาพมาประมาณ 4-5 ภาพเพื่อจะส่งขายนะครับ และนี่ก็คือผลที่ได้ นี่ครับ <laughs> ไม่อนุมัติโฟกัสนะฮะ นี่ครับ นี่คือผลของการ ไม่ตั้งใจถ่ายให้ดีกับมือถือนะครับ เป็นปัญหาโฟกัสหมดเลยเห็นไหมครับ มือผมไม่นิ่งนะครับ เพราะว่ามือผมไม่นิ่ง ไม่ใช่ว่าเราเห็นด้วยสายตาว่ามันนิ่งแล้วนะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่นิ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนที่ถ่ายด้วยมือถือนะครับ พยายามมือนิ่งนิดนึงนะครับ นี่ผมใช้กล้อง ของ Samsung นะครับ ราคาประมาณ 14,000 นะครับ ก็ยังเจอปัญหาโฟกัสนะครับ ขอให้ทุกคน ตั้งใจ ถ่ายนิดนึงนะครับกับ การถ่ายด้วยมือถือนะครับ สวัสดีครับ